แนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่ 3 พฤษภาคม 2564 นะคะ วันนี้ไม่มีหวยลาวนะ ย้ายไปออกพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าประเทศลาวมีการชดเชยแรงงาน เขาก็เลยไปออกพรุ่งนี้นะจ๊ะ วันนี้จะได้เข้าใจ แต่อันนี้เอาไปเป็นลุ้นแนวทางการเสี่ยงโชคของหวยหุ้นแทนตัวอื่นๆ พรุ่งนี้ก็จะเป็น วันอังคารก็จะเป็นหวยลาว เราก็จะลุ้นกันไปนะคะ แต่วันนี้อย่าก่อนอื่นยังไงก็ขออนุญาต หัวโคตรเหม่งเลย เมื่อเช้าไปปล่อยปลาดุกมา7ตัวนะคะ แล้วก็ใส่บาตรเอาบุญมาฝากทุกๆคนด้วย วันอาทิตย์นะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเดินทางการท่องเที่ยวเลขทะเบียนรถจะได้โชคได้ลาภนะจ๊ะ ย้ำวันอาทิตย์ให้ซื้อเลขการเดินทางการท่องเที่ยวจะได้โชคได้ลาภจากทะเบียนรถ ส่วนวันจันทร์นะคะ ให้ซื้อเลขเบอร์มือถือโดยการนำผลรวมเบอร์มือถือทั้งหมดที่คุณใช้ หรือถ้าคุณมีอันเดียวก็เลขทั้งหมด10ตัวก็คือเบอร์อะไรต่างๆเนี่ยมันจะมี10ตัวมาบวกรวมกันแล้วซื้อนี่คือเลขโชคลาภของคนที่เกิดวันจันทร์ซื้อเลขเบอร์มือถือ เอาเบอร์ที่คุณใช้บ่อยที่สุดมาบวกรวมกันแล้วซื้อเลขนั้นนะจ๊ะนี่คือวันจันทร์ วันอังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ย้ำเลขที่คุณแม่ชอบได้ยิ่งดีถามถ้าท่านยังอยู่โทรไปถามท่านว่าท่านชอบเลขอะไรซื้อเลขนั้นแต่ถ้าท่านเสียชีวิตแล้วก็ลองซื้อ อายุที่ท่านเสียชีวิตนะ วันพุธให้ซื้อเลขเกี่ยวกับตัวเองย้ำวันพุธให้ซื้อเลขเกี่ยวกับตัวเองโดยเฉพาะอายุหรือวันเดือนปีเกิดมาบวกรวมกันอย่างเช่นเกิดวันที่12เดือน2ก็12บวก2 2530อะไรอย่างเงี้ยมาบวกรวมกันได้เลยนะจ๊ะ ย้ำนะคะสำหรับคนวันพุธให้เลขเกี่ยวกับตัวเองพฤหัสให้ซื้อเลขเกี่ยวกับ รหัส ATM 2ตัวท้ายเอาบัญชีที่เราใช้บ่อยสุดนะจ๊ะวันพฤหัสรหัส ATM 2ตัวท้ายเอาเลขที่เราใช้บ่อยสุดจะได้โชคได้ลาภจากตรงนู้น วันศุกร์เหมือนหมอแก้วนะคะให้ซื้อเลขที่ตัวเองชอบชอบเลขไหนซื้อเลขนั้นจงมั่นใจในตัวเองเพราะเซนส์คุณจะแรงมากค่ะวันศุกร์ ส่วนวันเสาร์ให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัยเลขที่อยู่อาศัยเมื่อคืนนอนบ้านหลังไหนนอนห้องที่เท่าไหร่ซื้ออันนั้นอันนั้นจะให้โชคคุณจบไปแล้วนะคะแนวทางการเสี่ยงโชคอยู่บนรถอีกแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะไปโผล่ที่ไหนอีกบ๊ายบายค่ะ